ฟังว่า ถึงแม้ว่าจะทรงพักผ่อนพระวรกายอยู่ในศิริราช
นะฮะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับขอประทานอภัย
ครับ
แต่ว่าก็เดี๋ยวนะฮะ
แต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่าพระท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านก็ห่วงใย
ครับฮะ
เพราะว่าท่านอย่างที่ผมบอกฮะท่านมองไกลเกิน ท่านมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยว่าปัญหาจะเกิดอะไรบ้าง
ครับ
จะแก้อะไรยังไงกันบ้าง
ฮะ
เรื่องนี้ท่านก็เคยพูดเอาไว้ นะก็โดนกล่าวหาว่าอุ้ยเป็นคนเพ้อฝัน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าเมื่อนาซาออกมาแบบนี้เนี่ย ก็ทำยังไงนะฮะกันนี้
ครับ
นะท่านประธานศาลปกครอง นะท่านจะว่ายังไงฮะเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
คือเรื่องแบบนี้นะฮะมันเป็น
ครับ
คือ ที่วางยุทธศาสตร์ไว้เนี่ยของเราเนี่ยวางยุทธศาสตร์ว่าน้ำเนี่ย น้ำหลาก
ครับ
แต่นี้มันเป็นน้ำหนุน มันเป็นน้ำที่ทั่วโลกต้องพบปัญหาเท่ากันหมดเหมือนกันหมด
เจอทั้งโลกเลย
ฮะทั้งโลกเลยเพราะเขาบอกว่าเขา forecast ว่า เกาะมาลดีฟทั้งเกาะน่ะ จะหายไปจากมหาสมุทรอินเดียเลย
จะหายไป
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรป้องกันเนี่ยคือเกาะอย่างมาลดีฟเนี่ยเขาก็ค่อนข้างวิตกนะ
ฮะ
แต่ว่าเขาป้องกันไม่ได้เขาเป็นเกาะของเราเป็นแผ่นดินใหญ่ เราเป็นดินใหญ่เราป้องกันได้อย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็เคยป้องกันมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะเนเธอร์แลนด์ก็คือว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้อยู่ต่ำกว่าทะเลเท่าไหร่หรอก แต่ว่าระดับน้ำมันก็สูงขึ้นเขาก็ป้องกันเขาก็สร้างเขื่อนของเขาจนประเทศเขาเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำทะเลตั้งเยอะ แต่เขาก็สบายใจเขาสร้างเขื่อนของเขาเขามีระบบของเขา
ครับ
แต่คนไทย มัวแต่ไปพอมีอย่างนี้มามันเป็นวิทยาศาสตร์มาเนี่ย ซึ่งเราต้องทำแล้วอ่ะเพราะของพวกนี้น้ำมันมาเนี่ย20 ปีมันแป๊บเดียว
ครับ
เราต่อสู้เรื่องเรียกร้องประชาธิปไตยตั้งแต่ปี48เนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บกี่ปีแล้วเนี่ย
ปี56เข้าไปแล้ว
กี่ปีครับ8 ปีจะ10 ปีอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมมันแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวอ่ะ20 ปีนอนแป๊บเดียวนะครับถ้าเขาพยากรณ์เนี่ยแต่
ผมว่ายังไม่ถึง20 ปี15 ปีน้ำก็เริ่มมาแล้ว
ในคลิปเนี่ยท่านนายกท่านบอกว่าอีก10 ปีกรุงเทพจะท่วมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะท่านนายกทักษิณเนี่ยบอกว่า อีก10 ปีเท่านั้นน่ะแต่ว่าเอาโอเค10 ปีท่านอาจจะแต่ว่าในข่าวเมื่อวานเนี่ยที่นาซาเขาประกาศแผนที่ใหม่มาเขาบอกอีก20 ปีกรุงเทพเนี่ยคือมันจะทะลุไปถึงนู่นเลย
ครับ
คือปริมณฑลก็ไม่เหลือมันเดือดร้อน คือที่ดินแถวนี้จะไม่เหลือ
น้ำที่เคยท่วมแบบว่า น้ำมาจากภาคเหนือ
ครับ
อย่างสิงห์บุรีอ่างทอง
ฮะ
ชัยนาท
ครับ
อยุธยาไม่เหลือแน่
ไม่เหลือฮะไม่เหลือ
นะนครนายกนี่ไม่เหลือ
เนี่ย จะเป็นแผนที่อย่างนี้นะครับมันจะกินขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะครับ
นะถ้าท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะ
อันนี้คือน้ำทะเลดันเข้าไปนะฮะไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่แบบว่าเมื่อปี54ที่บอกว่าเป็นตัวแดงๆที่แบบว่าน้ำลงมาจากเหนือนะฮะ เนี่ยมันจะกินไปอย่างนี้ครับ
แต่เป็นสีฟ้าจะเห็นได้ว่าสมุทรสาคร
นะ ครับ
นะ เห็นไหมสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพมหานครบางส่วนนะครับ
ครับ
แล้วก็พระนครศรีอยุธยาก็จะโดนด้วยสุพรรณบุรีนี่โดนหางๆ
ครับ ฮะ
สระบุรีก็หางๆเหมือนกัน
คือที่เรามาพูดคุยเนี่ยไม่ใช่ให้ท่านตระหนกนะแต่ผมอยากจะให้ท่านเห็นว่าการ
ครับ
คือบางทีเนี่ยประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการผลักดันนโยบายที่ เราคิดว่าจะทำแล้วมีประโยชน์อ่ะ
อืม
อย่าไปฟัง ในสิ่งที่พวก NGO บ้าบอคอแตกอะไรมันโอ้ยอนุรักษ์กุ้งหอยปูปลา จนที่อยู่ของคนจะไม่มีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งในกรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่ด้วย
ครับ
ประชากรในกรุงเทพมหานครไม่ใช่น้อยนะครับ
ฮะ
และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยก็เดินทางมาทำงานในกรุงเทพมหานครเยอะมาก
ครับ
ถ้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลหายไป
ครับ
ถามว่าใครจะรับผิดชอบ NGO จะรับผิดชอบไหม
นั่นน่ะสิ
อืม
เพราะฉะนั้นคือนี่คือนโยบายหลักซึ่งเราต้องลงทุน มหาศาลเหมือนกัน
ครับ
ในการถมทะเลคือประเทศอื่นเขาก็ถมนะเขาไม่ได้ถมทำอะไรเขา สิงคโปร์ถมทำสนามบินฮ่องกงถมทำสนามบินเขาก็ถมเขาไม่ได้มีใครมาเรียกร้องโอ้ย
อืม
ไอ้ปลาวาฬปลาโลมาจะไม่มีที่อยู่อะไรเขาก็ถมของเขา
อืม อืม
ประเทศเขา ถึงมีความเวลาถึงเวลาที่มีความจำเป็นที่ต้องถมมันก็ต้องถม
ครับ
แต่ของเราถมเราไม่ได้ทำอะไรเราถมเพื่อป้องกัน
อืม
น้ำมันจะทะลักเข้ามาแต่พอถมแล้วเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มเข้ามาจากการขายที่ดินนะ
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
ที่นายกทักษิณท่านพูดว่าท่าน ใครก็คงจะจำได้ตอนหาเสียงนะ มันก็มีไอ้พวกอย่างนี้แหละครับเมืองไทยผมก็ไม่ทราบได้ว่าทำไมมันจะถึงค้านกันตะพึดตะพือโดยที่ไม่มีเหตุผลเลย
อืม
แล้วใครรับผิดชอบอะครับเวลามันไอ้กรุงเทพมัน
ครับ
คือเราไม่ได้บอกว่ามันจะ เราไม่ได้บอกว่ามันจะโครมเดียวแล้วมันจะท่วมทั้งกรุงเทพไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม มันจะซึมไปเรื่อย
มันจะค่อยๆซึมมาอย่างที่ ทะเลกรุงเทพอะบางขุนเทียนเห็นไหมฮะ
ๆครับ อ่าฮะ
มันจะค่อยๆไล่มา หมายความว่าเราไม่ได้พูดว่า20ปีเนี่ยพอครบ20ปีปังเนี่ยแล้วมันจะท่วมทั้งหมด
อืม
แต่มันจะค่อยๆท่วมล้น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 มาจนปีที่20นั่นแหละมันจะทั้งหมด
ครับ
มันก็ขยับมา ปีละ 2-3 เซนก็ว่าไปหรือปีละ
อืม
เป็นฟุตเป็นอะไรก็ว่าไป เราไม่ได้บอกว่าพอปีที่20ตามที่แผนที่นาซาแล้วมันโครมหายไปหมดไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะค่อยขยับ คือ1แผ่นดินของเราทรุดลง
อืม
ข้อที่2ก็คือน้ำที่มันละลายจากขั้วโลกอ่ะ
ครับ
มันละลายขึ้นคือแผ่นดินทรุดแล้วน้ำเพิ่ม
อืม
แล้วแผ่นดินกรุงเทพมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่า เรามาเนี่ยก็คืออยากให้ทะลุทะลวงเรื่องนี้แหละครับว่า แล้วเราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าเวลาซึ่งท่านนายกทักษิณวางนโยบายเรื่องนี้เกี่ยวกับการป้องกันกรุงเทพมหานครให้พ้นจากน้ำท่วมก็ออกมาโวยวายโวยวายกัน
อืม
แล้วก็หาว่าให้ท่านไปดูไปอยู่ดูไบมากเห็นดูไบมันถมทะเลถมอะไร
ฮะ อืม
มันคนละเรื่องกันเลยบางทีวิธีด่ามันเวลาด่าแล้วไม่มีเหตุผลผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะนี่แหละคือประเทศที่แบบผมก็บอกแล้วสมควรแล้วที่คนบางคนเขาเรียกประเทศตอแหลแลนด์เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
นะฮะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เรื่อง เดี๋ยวนะฮะ ผมอยากจะฝากตรงนี้นะครับ คือ เดี๋ยวผมขอหา นิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะ ก็ใกล้หมดเวลา เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ คือท่าน คือไม่พูดไม่ได้คุณกฤษดา
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามาจัด นะฮะเราก็ยังไม่ได้ทราบข่าว แต่มีนายทหารท่านหนึ่งได้ถึงต้องใช้คำว่าอนิจกรรม
ครับ
นะฮะ ท่านชื่อ พลเอกอดุลอุบลนะ
ครับ
พลเอกอดุลอุบลเนี่ยท่านเสียซึ่งเนี่ยฮะท่านถึงอนิจกรรมไป
ครับ
นะครับท่านเป็นเตรียมทหารรุ่น11น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นน้องท่านนายกนะฮะเตรียม
อืม ทักษิณ
นั่นท่านนายกทักษิณรุ่น10ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ท่าน รุ่นน้องท่านนายกทักษิณเตรียมทหาร1ปี
ครับ
น่าจะเป็นรุ่น11นะฮะท่านคุมกำลัง สัปดาห์ที่แล้วท่านได้ถึงอสัญกรรมไปอนิจกรรมนะฮะท่านอนิจกรรมไป แต่ที่ผมอยากจะนำมาก่อนที่จะหมด เบรกในวันนี้ก็คือผมได้อ่านข้อเขียนของท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็อยากจะส่งดวงวิญญาณให้ท่านไปสู่สวงสวรรค์นะครับเพราะว่าท่านเป็นทหารซึ่ง นะฮะ อยู่กับประชาชน
ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่าคุณกฤษดาเคยได้อ่านบทความของท่านหรือเปล่า
อืม
เคยได้อ่านไหมท่านเขียนบทความ เรื่องยุทธการลุมยิงนกในกรง นะฮะ
อืม
พลเอกอดุลอุบลนะครับ ผมขออนุญาตก่อนที่นี้นะฮะท่านเขียนไว้และแสดงความอาลัยกับครอบครัวท่านแสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านนะฮะพลเอกอดุลอุบลนะครับ ท่านเขียนไว้งี้คุณกฤษดา
ครับ
นะท่านเขียนเมื่อปีที่แล้วนะฮะ บอกผมขออนุญาตเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยที่ผมคงต้องเขียนอะไรแรงๆลงไปในตอนนี้เนื่องจากความรู้สึกที่อดสูและสมเพชในบุคคลหลายคนที่ไม่ควรจะได้ถึงตำแหน่งเหล่านั้น มันเป็นเรื่องที่พวกเราคงทราบกันดีแล้วจากสื่อเป็นเรื่องที่ฮอตที่สุดเรื่องหนึ่งในสังคมตอนนี้ และจะเป็นเรื่องที่มีผลในทางคดีความกันไปอีกนานและอาจจะเป็นความแตกแยกภายในชาติระดับหนึ่งถ้าแก้ไขกันไม่ถูกต้อง
ครับ
เนี่ยท่านเขียนไว้เลยนะในหนังสือ เขาเรียกว่าหนังสือ เสนาธิปัตย์นะฮะ
อืม
เสนาธิปัตย์ ผมไม่ได้รับหนังสือเสนาธิปัตย์มาเป็นปีทั้งที่จ่ายเงินมาตลอดก็ไม่ทราบเรื่องราวอัปยศเช่นนี้มาทราบก็ต่อเมื่อมีการออกมาวิจารณ์กันทางสื่อเรียบร้อยแล้ว และก็มีทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องโทรศัพท์มาถามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย ทั้งพี่และน้องเหล่านั้นพูดเหมือนกันว่ามันเป็นทหารกันหรือเปล่าวะ
อืม
ในเหตุการณ์ปี53นะ
ครับ
ท่านเขียนในหนังสือของหนังสือทหารของท่านนั่นแหละ มันเป็นทหารกันหรือเปล่าวะสามารถออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้อาวุธสงครามที่จัดหามาจากภาษีอากรของประชาชนสังหารประชาชนมือเปล่า และยังมีหน้าที่มาวิเคราะห์บทเรียนจากการปฏิบัติการนั้นว่าสำเร็จอย่างเลอเลิศสรรเสริญและชื่นชมกันราวกับวีรบุรุษสงคราม
อืม
ผู้พิชิตชัยชนะในสงครามเต็มรูปแบบกับประชาชนภายใต้ชาติของตนเองที่มีแต่มือเปล่า นะฮะและเต็มไปด้วยเด็กและผู้หญิงและคนแก่ ผมอยากจะทราบว่าถ้าผู้ที่มาร่วมชุมนุมเหล่านั้นถืออาวุธมาจากบ้านอย่างน้อยปืนสั้นและปืนยาวคนละกระบอกพร้อมกระสุนตาม พร้อมกระสุนตามมีตามเกิดภาพมันจะเป็นอย่างไร
อืม
บางคนบอกว่าการวิเคราะห์บทเรียน จากการกระชับวงล้อมครั้งนี้ คือผมอยากให้เปิดภาพของท่านด้วยนะฮะภาพงานศพของท่านที่มีโกศนะฮะพร้อมกับฟังบทความไปด้วยนะฮะที่ท่านเขียนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ย ผู้วิเคราะห์ถูกสั่งให้กระทำเพื่อนะฮะเนี่ยนะฮะท่านเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยท่านนะครับเพื่อเป็นการเอาใจ ท่านเสียไปชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะท่านถึงอนิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะถูกกระทำขึ้นเป็นการเอาใจหรือเพื่อเป็นการนำไปใช้ฝึกและศึกษา หรือเป็นองค์ความรู้ทางวิชาการหรือเพื่อเป็นการอยากจะบอกความจริงของผู้วิเคราะห์ก็ตาม มันก็เป็นประวัติศาสตร์อัปยศของกองทัพอยู่ดี
อืม
นะฮะ
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าการเอาประสบการณ์องค์ความรู้หรือผลแห่งความสำเร็จนี้ไปอวดใครที่ไหนเดี๋ยวว่าแต่กับประชาชนภายในชาติเลย
ครับ
ต่อให้ทหารต่างชาติและสังคมโลกเขาคงต้องสมเพชกองทัพไทยแน่
อืม
ผมมีความภูมิใจมากในอดีตที่เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอยู่ในทั้งสองหน่วยคือเป็นอาจารย์อำนวยการส่วนวิชายุทธวิธีโรงเรียนเสนาธิการทหารบก และก่อนหน้าที่จะเป็นพลเอกนี้ผมเป็นเจ้ากรมยุทธ ศึกษาทหารบกเป็นตำแหน่งที่เขา ขนานนามกันว่าครูใหญ่
อืม
ของกองทัพบก
ครับ
ผมไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าหน่วยที่ผมภูมิใจจะทำเอกสารทางวิชาการออกมาได้แบบนี้ ผมอยากจะถามว่าพวกท่านมีความรู้สึกเป็นวีรบุรุษและมีความภูมิใจมากนัก หรือกว่าความเป็นจริงของเหล่านี้ ความเป็นจริงเหล่านี้นะ
ครับ
หนึ่ง ท่านใช้กำลังทหาร4กองพลซึ่งเท่ากับ1กองทัพน้อยที่กองทัพอเมริกาใช้เป็น main effort ในการขับไล่กองทัพอิรักออกจากการยึดครองประเทศคูเวตแต่พวกท่านเอามาใช้ล้อมปราบประชาชนที่ไม่มีอาวุธและเต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงและคนแก่ คือใช้4กองพล1กองทัพน้อยที่อเมริกันเนี่ย ไปบุกอยู่
อยู่อิรัก
อิรักอ่ะ แต่มาทำเนี่ย มาทำกับเราท่านบอกงี้นะฮะ
อืม ครับ
มาทำกับพี่น้องคนเสื้อแดง2ท่านใช้พลซุ่มยิงทั้งกองทัพลุมยิงเป้าหมายผู้ชุมนุมที่ถูกล้อมอยู่ดุจดังยิงนกในกรง
อืม
3ท่านประกาศว่าเป็นการทำสงครามเต็มรูปแบบกับประชาชนภายในชาติด้วย กำลังรบ ผสมเหล่าทั้งทหารราบทหารม้ายานเกราะหน่วยบินพลซุ่มยิงหน่วยรบพิเศษหน่วยทรงทหารอากาศขาดแต่อาวุธปืนใหญ่นี่ยังไม่นับรวมข่าวกรองอีกจำนวนมาก 4ท่านมีความภูมิใจว่ามีการวางแผนปราณีตกับมีการซักซ้อมกันเป็นอย่างดี ท่านให้ข้อมูลที่ทำให้แน่ใจว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารเป็นอย่างดีเพราะทั้งรัฐบาลและกองทัพมีความเป็นเอกภาพมีการสั่งและควบคุมปฏิบัติการอย่างสมบูรณ์แบบตามลำดับสายบังคับบัญชา ท่านชี้ให้เห็นถึงการใช้กระสุนจริงเป็นผลดีต่อขวัญและกำลังใจของทหารโดยเฉพาะมีการประกาศ เขตการใช้กระสุนจริงในดาวทาวของกทมแค่นี้ผมก็อยากจะอ้วกแล้วครับผมคิดว่าท่านกำลังจะทำให้นายทหารรุ่นหลังๆเข้าใจผิดไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นบทบาทและเป็นหน้าที่ของกองทัพของชาติอย่างแท้จริง หรือก็เพราะไอ้ชัยชนะแบบนี้เองหรือเปล่าที่ทำให้หลงคิดว่ารบเก่งกันทั้งกองทัพอยู่ทุกวันนี้
อืม
เนี่ยท่านเขียนงี้นะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวใกล้จบแล้วนะ บทวิเคราะห์ยศทบกรณีนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะก็ท่านก็เขียน คือผมเอามานำเสนอ กับท่านผู้ชมในวันนี้เพราะว่าผมอยากจะแสดงความอาลัยต่อ ความเป็น นายทหาร ซึ่งเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ท่านเขียนมาข้ออย่างนี้ก็กินใจผมและท่านผู้ชมแล้วนะผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ท่านเห็นว่าการนั้นเป็นการลุมยิงนกในกรงอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาใช้กองทัพ4กองพล นะฮะคือ1กองทัพน้อยของ UN เนี่ย นะครับ
ครับ
เวลานี้ท่านได้ถึงอนิจกรรมไป ผมรายการ นะครับรายการทะลุทะลวงนะ นะครับผู้ดำเนินรายการอย่างกฤษดาและผมคิดว่าท่านผู้ชม เราอยากจะเห็นทหารอย่างนี้เป็นต้นแบบของทหารในอนาคตต่อไป นะครับขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของท่านนะครับท่านพลเอกอดุลอุบล
ครับ
นะครับเวลานี้ท่านคงได้รับการพระราชทานเพลิงศพไปแล้วมั้งครับเพราะว่าท่าน ได้ข่าวว่าอาทิตย์นี้นะครับแต่ที่ว่านำขออนุญาตนำมาเสนอเพราะว่า
ครับ
เรา เห็นว่าทหารดีๆที่เป็นประชาธิปไตยได้ด่วนจากเราไปเร็วเกินสมควรกับเหตุนะฮะ
ครับ
ท่านอายุก็ยังน้อยเพราะเป็นน่าจะเป็นรุ่น11ก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นน้องของ
ท่านนายกทักษิณ
ท่านนายกทักษิณปีเดียวนะครับท่านก็
ครับ
เอาละครับเจ็บป่วยเรื่องแบบนี้เกิดแก่เจ็บตายแต่ว่าขอให้ดวงวิญญาณท่านไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
ครับ
เพราะผมเชื่อแน่ว่า ท่านมีความคิดดีกับประชาชนแบบนี้ท่าน มีที่ไปสวยงามแน่นอนครับ นะฮะ
นะวันนี้ นะครับขอบคุณทุก SMS นะครับที่ส่งข้อความเข้ามา
ครับ
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะคัดเลือก นะผู้ที่ส่งข้อความมาโดนใจ
ครับ
นะแล้วก็จะส่งของชำร่วยนะครับเป็น
แล้วติดต่อกลับไปใช่ไหมฮะเราจะติดต่อกลับไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
นะทางทีมงานจะส่ง เป็น นาฬิกานะครับนาฬิกาติดฝาผนัง
ครับ
นะของพระท่าน นายกทักษิณนะครับแล้วก็มีนาฬิกาข้อมือด้วย
ครับ
ส่งมาให้กับท่านผู้ชมที่ส่งข้อความมาโดนใจ
ครับ
นะฮะ ในช่วงรายการทะลุทะลวง นะฮะทุกข้อความนะครับที่ส่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราจะทำการตรวจสอบนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเองนั้นในนามของผู้ดำเนินรายการทะลุทะลวงขอบคุณทุกข้อความนะครับ
ครับ
ที่ท่านผู้ชมนั้นส่งข้อความเข้ามา ขอบคุณในส่วนของผู้อุปถัมภ์รายการครับสมุนไพรตรา ND กล่องสีเขียวและกล่องสีฟ้า
ครับ
นะครับที่เป็น ผู้อุปถัมภ์รายการหลักนะครับขอบคุณทีมงานตากล้องขอบคุณพี่แดงนะครับขอบคุณน้องส้มนะครับแล้วก็ทีมงานทั้งหมดที่ร่วมกันดำเนินการในช่วงนี้กันอย่างขมักเขม้นนะครับถึงแม้
ครับ
อาจจะไม่สมบูรณ์ 100%
ครับ
แต่ก็เป็นการทำงานที่ถือได้ว่า สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับผม
เราเองก็ขอขอบคุณด้วย
ครับ
นะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการทะลุทะลวงมาโดยตลอดนะครับวันนี้รายการทะลุทะลวงหมดเวลาแล้วนะครับเราคงต้องลำลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ ท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ